สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์ฟุตบอลนะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาชมบทวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ 5 ของฤดูกาลนะครับ วันนี้เรามาพบกับบทวิเคราะห์คู่ระหว่างสุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดสนาม King Power Stadium ต้อนรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งคู่นี้นะครับจะเล่นกันในวันที่ 1 กันยายนนะครับ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเพิ่งปิดดีลนักเตะใหม่อีก 2 รายนะครับนั่นก็คือแอนโทนีจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมแค่ตัว100 ล้านยูโรและอีกคนหนึ่งเป็นนายประตูเบอร์ 2นะครับหรือว่าเอามาเป็นมือ 2 นั่นก็คือมาตินดูบลัสกานะครับปิดดีลยืมตัวนะฮะ เราไปชมสภาพความพร้อมกันก่อนนะครับ เริ่มต้นกันที่ทางฝั่งของเจ้าบ้านนะครับเลสเตอร์ซิตี้นะครับนักเตะที่บาดเจ็บมีอยู่ 3 รายนะครับก็มีริคาโด เปเรล่า แรนส์เบอร์ทานเจมส์แมดดิสันนะครับ โดยสภาพทีมณตอนนี้นะฮะ อย่างที่กล่าวไปเจมส์แมดดิสันนะครับต้องรอทดสอบความฟิตนะครับในนัดเจอกับแมนยู ส่วนเวฟิตเอ็นดีนะครับก็จะกลับมาลงเล่นเป็นตัวจริงนะฮะในนัดที่เจอกับแมนยูนะครับโดยจะ ลงเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับนะครับ ส่วนนักเตะที่ย้ายทีมแล้วนะนั่นก็คือเวสลีย์โฟฟาน่านะครับย้ายไปสู่เชลซีนะฮะ โดยคาดการณ์กันว่าจะเป็นยูริเตลมันนะครับจะได้ลงเล่นตรงกลางสนามนะฮะ นี่คือสภาพความพร้อมของเลสเตอร์ซิตี้นะครับส่วนทางฝั่งของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับนักเตะที่บาดเจ็บมีวิกตอร์ลินเลิฟ ฟันกันโยเปเยสตีนเบนนอนวิลเลียมนะครับอังโตนี่มาร์ยาวนะครับสองคนนี้คือบาดเจ็บหนักนะครับส่วนอีกคนหนึ่งก็คือเบนนอนวิลเลียมนั้น ไม่มีอนาคตแล้วนะครับเนื่องจากรอหาทีมใหม่ส่วนอังโตนี่มาร์ยาวก็ต้องมาลุ้นทดสอบความฟิตว่าจะไหวหรือไม่นะครับ สภาพทีมล่าสุดนะครับเอริกเทนฮากนะครับอาจจะมีการ rotation นะครับ มีโปรแกรมที่จะต้องเจอกับอาร์เซนอลนะครับหลังจากจบศึกกับเลสเตอร์นะครับ เป็นไปได้ว่าอาจจะ rotation นักเตะนะครับส่วนตำแหน่งอื่นๆนะครับ ที่จะ มีโอกาสได้ลงเล่นเป็นตัวจริงนะฮะนั่นก็คือลุคชอแฮร์รี่มิกวายแล้วก็โรนัลโด นะครับในการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงพร้อมด้วยคาซิเมโร่นะครับ ลงเล่นในนัดเจอกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับเพราะจะ rotation นักเตะนะครับ ส่วนทางฝั่งอองโตนี่มายาวนะครับก็ต้องลุ้นทดสอบความฟิตหลังจากมีชื่อเป็นตัวสำรองและเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ส่วนนักเตะที่ซื้อมาใหม่นั่นคือแอนโทนีนะครับ ก็คาดกันว่าน่าจะไม่ทันใน week นี้นะฮะเนื่องจากเพิ่งปิดดีลแล้วก็ตรวจร่างกายกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็คงน่าจะทันในนัดต่อไปที่เจอกับอาร์เซนอลนะครับ นี่คือสภาพทีมนะฮะ ล่าสุดของทั้งสองทีมต่อไปเราไปดู 11 รายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามแล้วก็ line up นะครับของทางฝั่งเลสเตอร์ซิตี้นะครับมาภายใต้ระบบ 4-3-3 นะครับ ก็จะไปกอบไปด้วยนะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็น เดนนี่วอร์ดนะครับกองหลัง 4 คนนะครับด้านซ้ายสุดเป็นเจมส์จัสตินนะครับเซนเตอร์ซ้ายจอห์นนี่อีเวนจับคู่กับ ดานิเอลอามาเตนะฮะส่วนขวาสุดก็จะเป็นทิโมธีคาสตาเย่นะครับ ส่วนแดนกลางนะฮะก็จะเป็นเดลสแมนส์เดวิลลี่ฮอลล์นะครับ ตรงกลางเลยก็จะเป็นเวฟิสเอนเดดี้คอยตัดเกมนะครับส่วนกองกลางทางด้านขวาก็จะเป็นยูริเตอร์มัน แนวรุกของเลสเตอร์ครับก็จะมีฮาวิบานะครับอยู่ทางด้านซ้ายนะครับตรงกลางก็จะเป็นเจมี่วาร์ดี้ส่วนขวาสุดก็จะเป็นอโยโซเปเรสนะครับคอยกระชักเกลือนะครับ ก็ภายใต้ระบบ 4-3-3 นะครับของกุนซือเบรนแดน โรเจอร์ต่อไปเรามาดูทางฝั่งของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะมาในระบบ 4-3-3 หรืออาจจะเป็น 4-2-3-1 ก็แล้วแต่โอกาสนะครับ ผู้รักษาประตูครับแน่นอนจะเป็นหลวงพี่เดนะฮะกองหลัง 4 คนดิโก้ดาโลทางด้านขวานะฮะ เซนเตอร์ใช้ฮาร์รี่ แม็กไกวร์จับคู่กับลิซานโดมาร์ติเนสนะครับอันนี้แฟนบอลอาจจะไม่ค่อยพอใจนักหลังจากที่ราฟาเอลวารานจับคู่กับมาร์ติเนสได้ดีนะครับแต่ซื้อใจเทนฮากว่าจะ rotation ไหมก็น่าจะให้โอกาสแม็กไกวร์นะครับส่วนอีกคนนึงอาจจะเป็นลุคชอนะครับทางด้านซ้ายจะมีการลงเล่นแทนไทเรลมาเลเซียนะครับเนื่องจากมีการ rotation ตรงกลางสนามนะครับน่าสนใจเลยทีเดียวนะฮะมีบรูโน่ เฟอร์นันด์สทางด้านขวาตรงกลางก็จะมี ที่เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับคาซิมิโร่นะครับนัดที่แล้วเจอกับเซาได้ลงเล่นครึ่งหลังนะครับส่วนอีกคนหนึ่ง ก็เป็นการแย่งกันระหว่าง แม็กโทมิเนหรือเฟสนะครับแต่ในสื่อมองว่าน่าจะเป็นเฟส แนวรุก3คนนะครับจอร์แดนจันโชทางด้านขวานะครับคริสเตียโนโรนัลโดอยู่ตรงกลางถ้าหากมาร์ซิยาลไม่พร้อมนะครับส่วนซ้ายสุดก็จะเป็นมาคัสแรชฟอร์ดนะฮะ นี่คือ line up ของแมนยูนะครับไปใต้ระบบ 4-3-3 นะครับต่อไปไปชมบทวิเคราะห์นะครับ โดยคู่นี้ทางสื่อก็ยังคงมองไปที่ชัยชนะของแมนยูนะครับ โดยก็บอกว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ หลังจากที่เอาชนะมา 2 นัดรวดนะครับชนะลิเวอร์พูลแล้วก็ชนะเซาท์แฮมป์ตันกำลังใจดีมากโขเลยนะครับและตอนนี้ก็เพิ่งปิดดีลแอนโทนีได้สำเร็จกำลังใจก็เพิ่มมากขึ้นนะครับส่วนระหว่างของเซาท์แฮมป์ตันเองนะฮะ ขออภัยนะครับส่วนของเลสเตอร์ซิตี้เองนะครับตอนนี้อยู่ท้ายตารางเลยนะครับ4เกมแรกยังไม่ชนะใครเลยนะครับ แล้วก็แพ้ถึง3นัดติดต่อกันนะครับอยู่อันดับบ๊วยนะครับซึ่งณตอนนี้เนี่ยสุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยคือเขาบอกว่ามองดูแล้วขาดตัวทีเด็ดนะครับ ในตำแหน่งกองกลางและก็แนวรุกนะครับนั่นก็คือริคาร์โดเปเรราและก็เจมส์แมดิสันนะครับและไรอันเบอร์ทานด้วยขาด2คนนี้ไปก็เลยทำให้ทีมอ่อนด้อยลงไปนะฮะ โดยเขาบอกว่าแมนยูนะครับ ดูมีภาษีดีกว่านะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเหมือนจับทางได้เร็วกว่านะครับก็คือการเก็บ3แต้มได้2นัดและส่วนเลสเตอร์ซิตี้ต้องหาจุดเปลี่ยนต่อไปนะครับก็คือชัยชนะนัดแรก ทางสื่อก็เลยมองว่าน่าจะเป็นแมนยูที่บุกมาเอาชนะไปได้ 2-1 กับตอนนี้ราคาที่ออกได้3หน้านะครับมีโอกาสชนะเสมอแพ้เท่าๆกันนะครับทางสื่อให้แมนยูบุกมาชนะ 1-0 นะครับ ส่วนทางฝั่งของแอดมินเองครับดูแล้วคู่นี้นะฮะน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเป็นบททดสอบของแมนยูซึ่งในนัดที่แล้วเจอกับเซาท์แฮมป์ตันก็มี ช่องโหว่ให้ได้ ฝั่งของเซาแธมป์ตันเจาะนะครับนั่นก็คือเรื่องของการเล่น รับมากจนเกินไปนะครับฉะนั้นนัดนี้นะฮะ มองว่าถ้าหากแมนยูไม่ตั้งรับมากจนเกินไปเนี่ยก็ น่าจะเก็บ3แต้มได้นะครับอย่าไปกลัวนะครับพูดง่ายๆว่าอย่าไปกลัวเลสเตอร์ซิตี้มากจนเกินไปให้เปิดเกมรุกใส่เลยนะครับแต่มีปัญหาตรงจุดเดียวก็คือแนวรับนะครับเพราะแฮร์รี่แม็กไกวร์นั้นนะฮะ ยังไม่ค่อยไว้วางใจเท่าไหร่ถ้าหากเป็นไปได้อยากจะเป็นราฟาเอลวารานจับคู่กับมาร์ติเนสมากกว่านะครับแต่ถ้าหากออกมาเป็นการ rotation แบบนี้ก็น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะครับแต่ซื้อใจนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนวินาทีสุดท้ายยังไงแล้วนะครับแอดมินคิดว่าแมนยูน่าจะเอาตัวรอดไปได้นะครับโดยการเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ 1-0 เหมือนกันกับสื่อที่ให้ชนะ 2-1 นะครับแบบฉิวเฉียดเพราะเลสเตอร์ซิตี้ห่วยจริงๆในฤดูกาลนี้นะครับ แล้วแฟนบอลนะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับคู่นี้นะครับ